ใช่ พี่เจนไปดูป้ามาเหรอ พี่เจนนี่เราติดกันนะ
ปกติไม่ค่อยได้หรอกสลิดอะได้แต่เอ้ย ปลาเนี่ยช่อนอะ มาดูเซ ลูกค้าที่เอายืด10 ลูกเขาบอกอยู่นะอยากได้ยืดแขนยาว
เอานี่เขาอะ ZUB หมดแล้ว
เดี๋ยวถามก่อน ZUB เหลือกี่ลูกวะที่เราอะ
โอ้ย
หมดแล้วเหรอ วันนั้นก็มาหลายลูกอยู่นะ
ZUB ที่ได้คือ
ไอ้ป้ายยืดยาวป้ายเหลืองอะ
ยืดยาวเหลือ นั่นมันไม่มี
ZUB อะ
ได้ค่ะ
ป้ายขาวดูไบ เปิดดูเซ เหมา10 ลูกไปวันนั้น เอาเหลือ3
ของป้าเหลือไม่เหรอเลย
ถอยกระเถิบลงมานิดนึงดิเธอ
ไม่รับยอดมา
ป้ายเนี้ยได้อยู่ อุ้ยแต่เปิดเฮ้ยของมาสวยนะพี่ล็อตเนี้ย
ไปจ้าใครรอยืดยาว
เสื้อยืดแขนยาวเป็นงานที่ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะคะอุ้ยมัดย้อมสวยมากแม่
ลายพรางก็มีนะเธอ
เอาสิ 3,300 บาทนะจ๊ะกระสอบหนึ่ง40 โล 170 180 ตัวได้เลยจ้ะ
รอนเดีย รอนเดียสวยๆ
ลูกค้าบอกเลยงานดี
งานสะอาดนะป้ายเนี้ยใช้ได้เลยไซส์กำลังดีด้วย
ไซส์ดีไซส์หล่อ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างเล็กน้อยคุณพี่
มันไม่มีปักแชมเปี้ยน
ถ้าใครขายมือสองแล้วบอกไม่เสียไม่เปื้อนไม่เสียไม่เปื้อนอ่ะมันหลอก
เชื่อนะ
อย่าไปเชื่อ
อย่า
พี่
ให้โดนหลอกนะ
เพราะว่าอะไรตามสถิติแล้วอ่ะพี่ตามหลักความเป็นจริงอ่ะเสื้อผ้ามือสองแปลว่าเสื้อที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเขาถึงเรียกว่ามือสอง นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ใหม่อ่ะ พ่อค้าแม่ค้าใหม่ๆอ่ะพี่
ดูดิสกรีน
โดนหลอกเยอะนะคะ มีทั้งคนขายที่ดีและคนขายไม่ดีอย่างเราก็ไม่ได้ดีหมดหรอกพี่บางทีก็เสียงดงเสียงดังลูกค้าตกใจวางสายไปก็มีนะคะ อันนี้เรื่องจริง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลลูกค้าไม่ได้ยินค่ะ ลูกค้าตกใจวางไปเลยจ้ะ
จริงจริง
โอ้ยอีนี่ขายของหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกบางลูกค้าบางคนอะไปถามร้านไปถามบางร้านมาบางร้านแบบใหม่ภาพใหม่
ไม่มีตำหนิพี่เป็นไปไม่ได้
เออ แล้วพอมาถามเราเราบอกว่ามีตำหนิไม่ซื้อเว้ย
เขา ก็ไม่ชอบแล้วไง
ไปซื้อร้านที่บอกว่าไม่มีตำหนิแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง
แล้วเป็นยังไงผลท้ายกลับมาจ้ะ
เออ
ไม่ <laughs> เป็นไรพี่ประสบการณ์อย่าไปคิดเยอะถือว่าซื้อประสบการณ์นะคะ
นะ
เราก็ไม่ได้บอกว่าเราดี 100% นะพี่แต่เราพูดให้ฟังตามหลังความเป็นจริงนะคะแต่พ่อค้าแม่ค้าที่มือเก่ามือฉมังอ่ะรู้อยู่แล้ว อุ้ยน่ารัก อย่างกับเรื่องหัวผ้าอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดให้ฟังนะคะ ไม่มีหรอกพี่ ลูกไหนที่จะการันตีว่าจะออกแบรนด์อ่ะ 100% ไม่มีนะคะต้องลุ้นเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่างานแบรนด์ล้วนพี่จ๋า ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบเลยการันตีไม่ได้เรื่องแบรนด์นะคะขออภัยที่เป็นคนพูด ตรงมาก
ตรง
เอ๊ะ
under จ้าแยกออกมา
ก็คือลูกค้าบางคนถามเราอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
หัวออกกี่เปอร์เซ็นต์
บอกไม่ได้นะพี่หัวออกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ
ถ้าไหนไม่ใช่งานแบรนด์ล้วนแคร์ก็จะไม่กล้าพูดว่าพี่ออกแบรนด์แน่นอนนะคะแบรนด์เยอะนะคะไม่กล้าพูดนะพี่
มีให้รู้
เพราะเราไม่รู้งานกระสอบอะไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดแล้วเราไม่ได้ขายงานคัดหัวด้วยนะคะแต่ถ้าใครจะซื้อ
พูดแค่นั้น
3,300 ส่งฟรีรีวิวจ้ะ
คืองานเนี้ยมันได้แบบผ้าสะอาดก็คือ สบายแล้วอ่ะลูกค้า
ใช่งานค่อนข้างดีพี่อาจจะมีเปื้อนบ้างเลอะบ้างแต่เปอร์เซ็นต์เล็กน้อยลูกค้ามีกำไรแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ขาดทุนแน่นอนนะพี่จ๋า
โปโลโลโก้ใหญ่
โอ้ยโอ้ยกลัวใครไม่รู้ว่าใส่โปโลจ้ะเอา
CK
CK ใส่แล้วหล่อนะ CK อ่ะ
ๆมันสะอาดเนี่ย
กระสอบนี้สวยครับเสียดายช่วงนี้ฝนตกขายไม่ค่อยได้งานเอฟเลยไม่เป็นไรคุณพี่สู้ต่อไปนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันพี่จ๋า
มันก็หมด
การค้าขายเป็นอย่างนี้แหละพี่บางวันขายได้ดีบางวันขายเงียบบางวันขายดีปะปนกันไปนะคะ แต่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะใจสู้
อืมต้องสู้
ต้องสู้ถึงจะชนะพี่ ไม่สู้ได้ไงอ่ะ ไม่ได้ค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมมัวแต่นั่งห่อเหี่ยวไม่ได้นะพี่ อ้าวทุกคนทำท่าคังคุงไปเรียกลูกค้า
รู้จักปะยื่นมือมา
ไม่คือประเด็นตอนเนี้ยเห็นปะร้านข้าวร้านอาหารร้านอะไร
ขึ้นราคาหมดนะจ๊ะ
อืม
ป้าไงป้าก็ป้ายมาติดแล้วนะ
ป้าบอกไง เหรอ
ขึ้น
แต่ป้าขึ้นก็ไม่ถูกเขาหรอกเพราะว่าเขาก็
ไม่ไหว ป้าเยอะ
ให้เยอะเกิน
ป้าบอกขึ้นแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว
จริงร้านกับตรงเตี๋ยวขึ้นอีกขึ้น
ลุงอ่ะขึ้นแล้วเนอะ
ขบวนอะไร
ขึ้นเป็นเท่าไหร่ละ45แล้วเหรออาจาก35ขึ้นเป็น45
ไม่ธรรมดา40พิเศษ 45ใช่ไหมพี่เจมส์
อ๋อ
แล้วก็ของกระสอบ
ก็ต้องขึ้นก็ต้องให้เขาขึ้นแหละอะไรก็ขึ้นอุ้ยดูลูกค้ามีแขนตรงแขนต่อ ต้นทุนเนี่ยไม่ถึง20 บาทนะสำหรับเสื้อยืดแขนยาวนะคะ คือแค่ไม่อยากเอางานกระสอบที่เบอร์ถูกเกินไปมาให้นะคะพี่ๆราคาถูกจริงแต่พี่ขายแล้วมีเปอร์เซ็นต์เสียเยอะเกินไปนะคะมันก็ไม่โอเค พี่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะเราได้เกรดแบบค่อนข้างใช้ได้อะเอาไปขายดีกว่าเฉลี่ยต้นทุนอาจจะแพงกว่ากันบาท2 บาทเนี้ย พี่ขายได้ทั้งลูกโอเคกว่านะคะ
สะอาดป้ายเนี้ยลูกค้าสั่งโล ให้ดูอะไรวะเวลาพูดอะไรทำไมต้องหาอะไรให้ลูกค้าดูตลอด
ลูกค้าหาจริงเนาะ
มีหลักฐานไง
กลัวลูกค้าหาว่า
ให้มันคนมีหลักฐานไง
เป็นแม่ค้าก็ต้องพูดไปอะเนาะ
ให้นี่ให้ดูนี่เวลาเนี่ยเหมาไป10 ลูกเนี่ยในไลน์เนี่ย
เป็นแม่ค้าก็ต้องพูดว่าแบบก็ต้องอยากขายของของตัวเองเนาะ ลูกค้าเพิ่งจะสั่งไป
โอ้ยลูกค้า
ลูกค้าเพิ่งจะสั่งไป เมื่อ
เดี๋ยวตามให้นะคะ
วันอังคาร
ใครจะรับรีวิวนะคุณพี่พิมพ์รับมาเลย
ป้ายนี้เลยนะ สั่งต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่อง คือแบบ วันอังคารน่ะสั่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ วันอาทิตย์สั่งอีกอ่ะผ่านไปไม่กี่วันเลย ไม่รู้เขาขายได้
หุยลูกค้าดูดิ เดี๋ยวฉันเบอร์ลูกค้าไว้ก่อนที่สั่ง
เนี่ยพี่ ลูกค้าเพิ่งจะสั่งไปเมื่อวันอังคารใช่ไหมคะยืดแขนยาวป้ายขาว2กระสอบ ปึ๊บ แล้วก็เมื่อวานค่ะวันอาทิตย์ ยืดแขนยาวป้ายขาวยังมีไหม รับอีก2เห็นไหมคะ แป๊บเดียวช่วงเวลาไม่กี่วันเขาขายหมดแล้วอ่ะพี่เขาสั่งต่อแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่คนนี้จ้ะเสื้อยืดแขนยาวดูไบ10พี่จริงๆนะเนี่ยเขาเหมา10 ลูกเลย
บอกของสวยนะเขาบอกของสวยบอกของสวยซื้อกันอย่างเงี้ยพี่ถ้ามันขายไม่ดีมันขายไม่ออกซื้อไปแล้วมันขายไม่ได้เขาไม่ซื้อ
เราก็ไม่เอามาขายหรอกพี่เอ้
จริงๆ
ย
แม่ใครนะ
เอาจริงๆเนี่ยคนเนี้ยที่วันอังคารที่ผ่านมา
โอ้ ย เท่จังเลยอะไรอะ
2ลูกวันอาทิตย์สั่งอีกแล้วอ่ะ
ช่วงเวลาไม่กี่วันเอง่
ใช ป้ายเดิมเลย
อุ้ยเท่
บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันจะขายได้จริงเหรอ
ต้นทุนมันไม่ถึง10 บาทอ่ะพี่
เขาขายได้กันจริงๆนะลูกค้าพูดเล่นนะ โอเคตัวนี้ไม่มีค่ะ เบนเอาเบน CK เอาให้หน่อยดิ
อะไรวะ CK อีกแล้ว
ดูดิสีเหลือง
ไซส์ดีพี่
เบนแบบ
ป้ายเนี้ยไซส์ดี ได้กี่ตัว170ถึง180ได้คุณพี่จ๋า
สีมันมัดย้อมสีสวยมาก
ใช่อุ้ยลายสวยจังเลยอะ ลายอารมณ์แบบเหมือน Quiksilver เลยตัวนี้เป็นมัดย้อมของจริงคือสีสวยมากคุณพี่ ใครจะรับสั่งได้เลยนะเดี๋ยวหมดรอบนี้แล้วก็จะหาว่าบ่เตือนเด้อเพราะว่าบางทีมันไม่แจ้งเตือน แล้วลูกค้ากว่าจะมาเห็นไลฟ์สดอ่ะพี่แบบ 2-3 วันน่ะบางทีของหมดไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวิแรด
ตัวนี้
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจสั่งหรือว่าใครอยากดูอัปเดตที่เรารีวิวกันทุกวันนะพี่เข้ามาดูหน้าเพจได้เลยเฮอเล่ปะ
เออเล่แล้วแขนสามส่วนโอ้ยหล่อมากเลยใหม่กิฟ
เฮอเล่แขนต่อ ป้ายห้อยอยู่เลยจ้ะไม่กริบ เข้ามาดูหน้าเพจได้เลยพี่เรามีไลฟ์สดทุกวัน 4:30 เป็นต้นไปกดเข้ามาดูทุกวันหน้าเพจได้เลยนะคะ มีอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะคะพี่
แล้วอย่างที่บอกอ่ะมันซื้อง่ายขายคล่องคือขายได้เรื่อยๆคืออย่างบางคนอ่ะแป๊บเดียวไม่กี่วันก็สั่งใหม่แล้วนะคะ
เขาทำ บางคนเขาขายไม่แพงไงพี่59 59 59 59อย่างเงี้ยเขาก็ไปเร็วทำรอบเร็วอ่ะ
ใช่ แล้วผ้ามันสะอาดนะ โปโลเลย
ไม่ใช่อุ้ยแบรนด์นี้เคยเห็นอยู่นะลูกค้าแบรนด์นอก ไปในรัน
คือบางคนกลัวว่าโอ้ยซื้อไปแบบ
ต้นทุนไม่ถึง10 บาทพี่
ขายไม่ ขายไม่ได้เลย
ใครซื้อ10 ลูกขึ้นไปนะทักมาราคาหลังไมค์ได้นะคะ กบวิฉันเห็นเขียนเมื่อกี้แล้วฉันก็คิดถึงอึ่งช็อตเลยอะ
เธอหิวแล้วค่ะ
หิวอะโอ้หิวอึ่งไม่กิน
ซานตาครูซ
ซานตาครูสดูแขนดิแขนก็ซานตาครูสลูกค้าโอ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะลูกค้า
ผมไม่รู้
หัวลุ้นนะจ๊ะออกมากน้อยก็แล้วแต่ลูกล้อจ้า
ดูดิแขนทั่วแขนสามส่วนแขนต่อลูกค้า
แพงนะกระสอบเป็นหมื่นนะถ้าแขนแบบนี้ล้วนนะคะ ซึ่งไม่มีของด้วยมีเงินแต่ซื้อไม่ได้
แก๊ป
ใช่ว่าใครมีเงินแล้วจะซื้อได้ทุกอย่างนะพี่บอกเลย
ของไม่มี
ของไม่มีนะจ๊ะโอ๊ยมาอีกแล้วอึ่งช็อตของฉัน
เอาได้ บอกเลยว่าเนี่ยมันขายได้ ลูกค้าซื้อไปเขาขายกัน ได้เนี่ย เราไม่ได้พูดเฉยๆนะเราให้ดูเห็นไหมเรามี
ไอ้ คาโก้ขาสั้นป้ายฟ้ามีอยู่ใช่ไหม
เบอร์หนึ่งเหรอลูกสุดท้าย
โอเคลูกค้าจะเอา
เบอร์สอง
ค่อยรีวิว
เคสให้ลูกค้าดูว่าเบอร์หนึ่งค่ะ แชมเปี้ยนเธอ ขอแขนหน่อย
กระสอบสุดท้ายนะคุณพี่เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้ค่ะ
อันนี้มีเนี่ย
ลูกค้าประจำ เขาจะเอาอีก
อ๋อ รีวายลูกค้า
โอ้โห นี่ชายรีวายเลย แขนต่ออีกแล้ว
ไนกี้ตัวใหญ่เข้า
เอาโอ่งโอ้โห
ฝาบ้าน
นี่อยู่ไกลๆรู้เลยนะว่าเป็นไนกี้นะ
ฝาบ้าน
ผ้าดีอ่ะล็อตนี้ผ้ามาสวยลูกค้า
ผ้าดีไซส์ดีขายง่ายลูกค้า ใครไม่เคยซื้อเลยแก๊ปจ้ะ
ค้าเอาอะไรอ่ะ รับดอกไม้หนึ่งลูกอ๋อ
ออเดอร์กันได้เลยนะพรุ่งนี้จะรีบจัดส่งสินค้าให้ ทุกท่านเลย ป๊อปอายเหรอ ป๊อปอายค่ะป๊อปอาย
อุ้ยแขนก็ป๊อปอายโอ้โหกระสอบนี้สวยจัดเลยจ้าพี่จ๋าให้ดูแบบ
แขนก็ได้
real time เลยนะ
ป๊อปอาย
แบบ ทุกตัวตั้งแต่กระสอบยังไม่ตัดอ่ะพี่คือทำไมอันนี้รีวิวหมดเลยเพราะว่ามันจำนวนตัวน้อยแป๊บเดียว
เนี่ยเสื้อยืดแขนยาวอย่างเงี้ยใส่ได้แบบ ทุกเทศกาลแล้วก็
ทั้งปีอ่ะ
แบบ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดลูกค้า ใครทำไร่ทำสวนทำนากรีดยางอะไรแล้วแต่นะ ใส่ทำงานเนี่ยก็ออกดงออกแดดได้ ซื้อง่ายขายคล่อง
ลูกค้าถามดิกกี้กันมาเยอะเลย เดี๋ยวฉันจะต้องไปถ่ายรูป
นี่มันคือดิกกี้เลย
ลูกค้าเนี่ยเพิ่งจะเห็นไลฟ์กระสอบเมื่อวานดูดิ
แก๊ป ใช่
รีวิวขายไปยังรีวิวขายไปยังรับรีวิวอุ้ยพี่สุรางคณา
โอ้ยคุณพี่
กราบขอบพระคุณมากเลยคุณพี่
แล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะ อันนั้น
บัญชีเดิม
เพิ่งส่งไปเมื่อวันนี้
วันไหน วันนี้เพิ่งส่ง
ที่เขาเพิ่ง F ไป
ก็หัว
F ต่อทันทีขอบคุณค่ะ
กราบงามๆจากคุณพี่จ๋า
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะดิบขายดี
รีวิวขายแล้วจ้า
ไนกี้
กระสอบใหม่ได้เลยค่ะพี่
เออใช่พี่สุรธนาเขา CF ไปเมื่อวันก่อน ส่ง
เอฟเก่งเอฟเก่งขายเก่งเอาตังไปเก็บไว้ไหนหมดคุณพี่บอกอย่าพูดเสียงดังสิ แอบขายค่ะพี่
ขายดี ขายง่ายลูกค้างานเนี้ย
มาทำไม มาทำไม
บางคนนะขายกันตลอดนะซื้อกันอยู่แต่งานเนี้ย
<laughs> คือมันเป็นงานที่ ลูกค้าใส่ทำไร่ทำสวนทำงานกรีดยางขับวินใส่ไปเที่ยวใส่นอนอะไรได้หมด พี่จ๋า น้องๆที่โกดังเราเนี่ย
ใส่ทำงาน
ใส่บ่อยมาก ดูลายเท่ลายเท่ลายมัน
ใส่ทำงานใส่แบบ กันแดด
กันแดดกันลมได้หมดคุณพี่ ไอหมิวจริงมันเป็นคนขาวนะดูดิดูมันไปทำนาไปทำสวนมาปะวะ เอามาโชว์หน่อย แพทเอาออกมาแบ่งครึ่งเลย แพทไปปิดบินเลยพี่เอมาช่วยหน่อย
เร็วๆจ้าเร็วๆเร็วๆรีบสั่งซื้อกันนะ
โอ้โหเธอส่งมา อ่ะเอาไว้เอาอันไหนเรียงกันไหนให้พี่เอวางข้างบนเลย เอาวางข้างบนก่อนมันจะได้
ชอบจังเลยตัวนี้ว่าขาวมาก
เรียงอันดับหนึ่ง
สีดำนะ
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยหมี อ่ะ วางไปเลย วางทับๆกันไปเลยเธอ ไอสตุชชี่ข้างหลังไม่เห็นลายเยอะกว่า เออ ข้างหลังเขียนว่าอะไร ไหนดิ
มันดูที่
ไอ้นี่อะไรอ่ะ อุ้ยทำเฮอเล่หน่อย ก่อน มาคุณพี่ ใครสนใจอยากซื้อไปลุ้นแบรนด์มันๆนะคะก็ได้ใครอยากซื้อไปขายเล่นๆได้เลยต้นทุนไม่ถึง20 บาทแคปหน้าจอสั่งได้เลยส่งของทุกวันหยุดอาทิตย์วันเดียวนะคะ